สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่หอพักนะครับ อยู่ที่บ้านแพงเลยนะครับ พอดีว่ามื้อนี้ทีมงานเรานะครับ แก๊งปลาดุกอุยนะครับเราแวะมาพักอยู่ที่หอนะครับ อยู่ที่บ้านแพงนะครับ เพราะว่าเราขับรถนะครับ มาจากหนองหานอุดรแล้ว โชเฟอร์แต่ละคนก็บ่ไหวนะครับ อาการก็คือทรงง่วงง่วงก็เลย ผมก็เลยบอกว่าอ้ายเราแวะพักอยู่หอพักบ้านแพงเราซะเป็นหยัง ระยะทางจากหอพักก็ไปงานมื้อแลงนะครับ ที่ชัยภูมิก็ประมาณ ประมาณร้อย ร้อย ร้อยกว่ากิโลนี่แหละครับ ยังผมก็จำบ่ได้แต่ว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงนี่ก็ประมาณออกจากบ่ายสามเข้าห้าโมงแลงก็สิพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังฝืนต่อนี่คือมันเสี่ยงหลายนะครับ อันตรายเกิดอุบัติเหตุมาก็ยากนะครับ เสียเทิงงาน เสียเทิงหลายหลายอย่างนะครับ เสียงาน เสียเงิน เสียสุขภาพร่างกายนำนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานเรานอนหลับเบิดแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งอาบน้ำมาก็เลยว่าสิมากินข้าวก่อนนะครับ มีร้านกับข้าวหน้าหอพักนะครับ
ใช่เราต้องมองเสาเหเอาเครื่องเราไปตั้งไว้หลังสิว่า
แม่มีกุ้งบ่ครับ
มีค่ะ
เอาอั่นกะเพรากุ้งให้ผมหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่ไปเมียนนั่นกันเด้อ
เอาจะเสียบหลังไม่สิไม่เลย
เดี๋ยวพ่อแม่นี่เราสิรักษา
เออผู้ใดบ้างอีหยังบ้างว่าบ่ได้โอนยางแล้วว่าบ่ได้ไปยกอันนี้
ลักมากินข้าวผู้เดียวครับ เพราะว่าทีมงานเรา
ยังก็ได้ตั้ง
หลับเบิดแล้วนะครับ
หมายถึงไงเนี่ย
จังว่าจะบ่ว่า
เออพี่ว่าพี่นั่งหายแล้วพี่ว่าคือ
ไม่ใช่หมอตี
อันเดียวกันหมายถึงของหมอเสนั่นแหละที่แต่ว่าพ่อหมอเสถึงที่จะมี
หมายถึง
ต่อกัน
อืมอืมหมายถึงประตูเหรอ
อืมประตู
สักครู่นะครับ แม่เอาอั่นบ่หวานนะครับ ผมไปเอาของข้าง มื้อแลงงานอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ทีมงานเราแดนเซอร์หลายคนหลายทีมก็ไปฮอดงานแล้วนะครับ แต่ว่าก็สิเหลือแก๊งหมู่ผมนะครับ ที่บ่ได้เดินทางไปงานเลยนะครับ มันบ่ไหวหลายหลายอย่างหลายหลายแนวพี่น้อง ผมถามไอ้ฟุกขับรถนี่โชเฟอร์ขับรถบ่ได้ก็อ้ายไหวบ่ ก็มีแต่ว่าไหวไหวจ้ะ เดี๋ยวมึงตานี่คือบ่ให้ผ่านแล้วนะครับ คือก็เลยชวนมาบ้านแพงก็เลยโอเคว่าซั้นก็เลยพากันว่าอยากกินก๋วยจั๊บนะครับ อยู่บ้านแพงมีร้านก๋วยจั๊บมาฮอดก็ปิด มาบ่ได้ก็ปิดสงสัยสิน่าจะไปทางเขาแล้วล่ะครับ เพราะมันปิดแล้วมันปิดเหมือนแบบไม่มีของไม่มีอะไรเลย สงสัยเพิ่นสิปิดร้านไปเลยนะ ก็เลยพาพากันมานอน มากินข้าวอยู่หม้องหอพักนี่แหละนะครับ บังกล้อง อื้อหืออยู่นำกันสี่คนรถก็รกรกพี่น้องไสน้อสองสามมื้อมานี้อาการบ่ดีนะครับ เป็นอาการเหมือนท้องเสีย เพราะว่าไปกินเผ็ดนะครับ ไปบ้านน้องฟิล์มวันนั้นก็ไปกินน้ำขนมจีน น้ำขนมจีนแม่เพิ่นก็เฮ็ดเผ็ดจักหน่อยนะครับ เผ็ดเผ็ดก็กิน แนวแบบเจ้าของท้องว่างไปบ่ได้กินข้าวจั่งซี้ ก็ไปกินขนมจีนเลยแล้วมันเผ็ด สามมื้อครับ มันเป็นอาการเหมือนท้องเสีย เจ็บท้อง แสบท้องนะครับ แต่แต่ก็บ่ได้ท้องเสียเดะครับ แต่ว่าอาการอาการมันเหมือน มันมีอาการปวดท้องปวดหยังคือจั่งเราท้องเสียนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอาการแหน่ แต่ว่าก็กินยาไปแล้ว เพราะว่ายานี่หลาย สต๊อกยาคือหลายแรงครับ โอ๊ย แม่นหยังล่ะนี่ เออ เจอแล้ว เดี๋ยวก็สิไปนั่งกินข้าวแล้วก็สิไปพักนะครับ กะว่าสิออกบ่ายสามสิได้พักจักหลายชั่วโมงอยู่ สี่ห้าชั่วโมง แต่ว่ามาฮอดก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิได้นอนจักสองสามชั่วโมง มาดูก่อน นอนสองสามชั่วโมง แท้จริงจุดประสงค์มัน เราบ่ได้ต้องการว่านอนอิหยังหลายดอกครับ เพราะว่า แต่ว่าอยากให้มาพัก เพราะว่าบ่อยากให้ขับรถต่อแค่นั้นแหละครับ
เริ่มว่าขายขายกับเพราอย่างเดียวเลยครับ ร้านอาซิกี้เจ้าก็
หลงเธอเสร็จแล้ว โอ้ย อยากถ่ายรูปเด้ ขอบคุณครับ
มันแปลหวานแน่นอน เอาปูหัวเฮา
โอ้ น่าจะ
เนาะ โอ้ละโมง ตัวนี้ของพี่กำลังสิมา แล้วที่ปลูกไป จะลงดิน โอ้ปลาเฮาหลาย มามากิน
มากินข้าวคนเดียวสิ เหงาเหงาแหน่ครับ บ่ บ่มีคนคุยนำนะครับ ไม่มีเพื่อนคุย นี่ล่ะครับก็ได้กินข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เด้อครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ